คุณยังฝังใจเรื่องคุณรันอยู่เหรอครับ ถึงได้เก็บรูปนั้นไว้
แล้วนายอะ ฝังใจเรื่องแป้งอยู่ไหม
ฝังใจครับ แต่ผมไม่กลับไปแล้ว
เหมือนกัน ที่ฉันเก็บรูปไว้ ก็เพราะเตือนตัวเองว่าเขาไม่ได้เลือกฉัน ฉันจะไม่กลับไป
ผมอาจจะต่างจากคุณ เพราะผม ไม่ได้รักแป้งแล้ว
ฉันก็ไม่ได้รักรันแล้ว
แต่คุณก็ไม่ได้รักใคร
แล้วนาย รักใครล่ะ
อืม ใครในที่นี้นี่หมายถึงใครครับ
ใครดีนะ ฉัน
ผมชินกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตครับ
ฉันอยู่ไม่ได้อะ ถ้าไม่มีนาย